อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang sedang mengikuti dalam mata pelajaran bahasa Melayu ini. ขอต้อนรับนักเรียนทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเรียนการสอนนะครับในวิชาบาฮาซามลายูนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับปีนี้เราเป็นพี่ใหญ่แล้วนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับครูได้ทำการส่งรูปนะครับเนื้อหาตรงส่วนนี้ไปให้นักเรียนนั้นทำการเขียนครูชี้แจงอีกครั้งนะครับนักเรียนคนใดที่มีสมุดเล่มใหม่นะครับนักเรียนสามารถเขียนในสมุดเล่มใหม่ได้เลยนะครับแต่นักเรียนคนใดที่ไม่มีสมุดเล่มใหม่และสมุดเล่มเก่าของวิชามลายูนี่ยังเหลืออยู่นะครับนักเรียนสามารถใช้สมุดเล่มเก่าได้นะครับโดยเนื้อหามันจะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนะครับวันนี้เรามาดูกันในส่วนของสิ่งที่มีความสำคัญนะครับนั่นคือ kata nama kata nama หรือคำนามนั่นเองซึ่งนะครับเนื้อหาตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนแล้วนั่นแหละนะครับแต่ในตอนที่เราเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ยนะครับมันยังเป็นเนื้อหาที่เบสิกนะครับเป็นเนื้อหาเบาๆเป็นเนื้อหาทั่วไปนะครับแต่สำหรับเรานะครับป หก แล้วมันต้องมีอะไรที่มัน professional ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังบทเพลงให้ใจเราร่มๆให้ใจสบายกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกัน
Ya Allah, sucikanlah hati ini yang selalu melakukan dosa padamu. Ya Allah, ampunilah dosa ini, sesungguhnya Kau Maha mengampuni kami. Ya Allah, sucikanlah hati ini yang selalu melakukan dosa padamu. Ya Allah, ampunilah dosa ini, sesungguhnya Kau Maha mengampuni kami. Ya Allah.
ขออีกครั้งนะครับนักเรียนนะเราไม่ได้ฟังกันมานานแล้วนะครับอ่ะโอเค
Ya Allah, sucikanlah hati Yang selalu melakukan dosa padamu. Ya Allah, ampunilah dosa ini. Sesungguhnya Kau Maha mengampuni kami. Ya Allah, sucikanlah hati ini yang selalu melakukan dosa padamu. Ya Allah, ampunilah dosa ini. Sesungguhnya Kau Maha mengampuni kami. Ya Allah.
Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni kami semua daripada dosa-dosa yang telah kita buatkan. นะครับก็วันนี้นะครับเรามาในเรื่องของ kata nama นะครับ kata nama คือคำนามนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ไปพร้อมๆกับคำที่ครูอ่านนะครับ Kata nama ialah kata yang menamakan sesuatu. Biasanya dilibatkan orang, haiwan, benda, tempat dan konsep. Kata nama dibahagikan kata nama kepada tiga, iaitu kata nama am, kata nama khas dan kata ganti nama. อีกครั้งนะครับ Kata nama ialah kata yang menamakan sesuatu. Biasanya dilibatkan orang. Ha, biasanya melibatkan orang, haiwan, benda, tempat dan konsep. Kata nama dibahagikan kata nama kepada tiga, iaitu nama kata nama am, kata nama khas dan kata ganti nama. อืมนักเรียนดูตรงนี้นะครับเนาะคำนี้นะครับครูจะอธิบายคำนี้นิดหนึ่งนักเรียนไม่ต้องแปลทุกคำนะครับเรียนดูคำนี้พร้อมครูนิดหนึ่งนะครับคำว่าไฮวัน คำว่าไฮวานเนี่ยนะครับนะในในบางส่วนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอ้าวไปไหนแล้ว อืม ในบางพื้นที่เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าไฮวานจริงๆนะครับแต่ในบางพื้นที่เนี่ยเขาใช้คำว่า บี นา ตัง ก็ได้ นะครับบินาตังตรงนี้นะครับแปลว่าสัตว์ เนาะ เขาบอกว่าคำนามดูนักเรียนดูคำคำแปลด้านล่างนะครับ เนาะนักเรียนดูคำแปลด้านล่างนะครับคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน หนึ่งนะครับนักเรียนดูให้ดีเลยนะหนึ่งคือใช้เรียกชื่อของ ของคน หนึ่งคือใช้เรียกชื่อของ ของคน สองคือใช้เรียกชื่อของ สัตว์ สัตว์นะครับใช้เรียกชื่อสัตว์ สามคือใช้เรียกชื่อของสิ่งของ สี่คือใช้เรียกชื่อของ สถานที่ นะครับ หรือนามธรรมนามนามธรรมคือสิ่งที่ ถูกเรียก นะครับเป็นชื่อได้ เนาะได้ทั้งหมด นะสิ่งต่างๆเราเนี่ยเราก็ จะเรียกมันว่าอะไรนะจะเรียกมันว่ากาตานามะหรือว่าคำนามทั้งสิ้น ทีนี้ครับ เนาะไอความหมายของมันเนี่ยเหมือนกันทุกภาษานั่นแหละ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือสิ่งต่างๆที่เป็นนามธรรม นามธรรมก็คือมีชื่อนะครับมันมีชื่อของมันในการที่เราจะเรียกทีเนี้ยเขาบอกว่านะครับคำนามเนี่ยสามารถจำแนกออกได้สามประเภท เรียนดูตรงนี้ให้ดีนะครับคำนามเนี่ยสามารถจำแนกออกได้ทั้งหมด สามประเภทด้วยกัน คำนามเนี่ยสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด สามประเภทด้วยกัน หนึ่งคืออะไรอะกาตานามะอาม กาตานามะ อาม กาตานามะอามนี่คือคำนามทั่วไป ความหมายของคำนามทั่วไปคืออะไรครับลักษณะของมันก็คือ เขียนว่าอะไรดีอ่ะไม่เจาะจง ไม่เจาะจง ยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่น นะครับ โรงเรียน ครูถามก่อน โรงเรียนนี่เป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ สถานที่ถูกไหมครับนักเรียนโรงเรียนเนาะโรงเรียนเป็นชื่อของสถานที่ฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยเป็นคำนามแน่นอน แต่ทีนี้เวลาเป็นคำนามแล้วมันก็ต้องมาแบ่งว่าเป็นคำนามแบบไหน เป็นคำนามแบบชี้เฉพาะหรือว่าเป็นคำนามแบบไม่ชี้เฉพาะมันต้องมาดูลักษณะกัน คำนามชนิดที่หนึ่งก็คือคำนามกาตานามะอามคือคำนามทั่วไปแบบไม่เฉพาะเจาะจง คือโรงเรียน โรงเรียนหมายความว่าไงอ่ะทุกโรงเรียนเข้าหมด ทุกโรงเรียน เข้าหมดโรงเรียนรุ่งเรืองก็เข้า โรงเรียนท่าอิฐก็เข้าโรงเรียนธรรมิสลามก็เข้าวัดเชิงเลงก็เข้าเท่าทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นอีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามัสยิด มัสยิดเนี่ยไม่มีอะไรต่อท้ายนะครับเป็นกาตานามาอาม เนื่องจากอะไรอ่ะคำว่าเนี่ยมัสยิดคำเดียวเนี่ย อะไรอ่ะ อ่ามัสยิดท่าอิฐก็เข้า มัสยิดสามร้อยปีก็เข้า อ่ามัสยิดประเสริฐอิสลามก็เข้า มัสยิดนูรุลอิสลามสุเหร่าเขียวก็เข้า มัสยิดนูรุลลอฮ์ร้อยแปดก็เข้าเข้าทั้งหมด เนาะแต่เมื่อใดก็ตามมันเป็นคำนามชนิดที่สอง คำนามชนิดที่สองเนี่ยคือกาตานามาคอส กาตานามาคอสหรือคำนามเฉพาะ นักเรียนดูคำนี้ให้ดีนะครับเวลามันคือคำว่าเฉพาะมันหมายความว่ามันต้องเจาะ เจาะอะไรนะ เจาะจง เจาะจงคืออะไรอ่ะมีชื่อที่ชัดเจนว่าจะ ชี้ไปถึงอะไร เนาะยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ คืออะไรอ่ะ มัสยิด มัสยิดถ้ามัสยิดอย่างเดียวนี่เป็นกาตานามาอามแต่ให้เราเฉพาะไปด้วยว่าที่ไหนยกตัวอย่างเช่นมัสยิด ถ้าไม่ใช่ท่อแล้วเขียนผิดแล้ว ครูตาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเวลาอันนี้นานๆนะครับมัสยิด ท่าอิฐ เรียนดูตรงนี้นะครับเนี่ยนิดเดียวเอง เนาะถ้าเป็นคำว่ามัสยิดอย่างเดียวไม่มีการเจาะจงว่าเป็นที่ใด มันจะเป็นกาตานามาอาม แต่เมื่อใดก็ตามนะครับมันมีการเจาะจงชื่อมัสยิดยกตัวอย่างมัสยิดท่าอิฐ มันจะกลายเป็นกาตานามาคอสทันทีอันเนื่องมาจากถ้าพูดว่ามัสยิดท่าอิฐมัสยิดอื่นเข้าไหมไม่เข้าแล้ว เข้าใจยังแต่ถ้าเราพูดว่ามัสยิดอย่างเดียวมัสยิดท่าอิฐก็เข้า มัสยิด ที่ไหนบนโลกดุนยอใบนี้ก็เข้า นะครับนี่คือความแตกต่างจากมันยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งโรงเรียนนะนักเรียนดูดีๆนะครับ โรงเรียนของเราน่าอยู่นี่คำว่าโรงเรียนคำเดียวเนี่ย นะครับโรงเรียนคำเดียวเป็นกาตานามาอาม เพราะอะไรเพราะกาตานามาอามเวลาเราพูดถึงกาตานามาอามคือพูดอันนึงเข้าเยอะอ่ะ มีหลายอันเลยเข้าเยอะแยะไปหมด นะโรงเรียนอ่ะแต่ถ้าเราเขียนว่าโรงเรียน ท่าอิฐ โรงเรียนท่าอิฐ โรงเรียนท่าอิฐถามว่าพูดโรงเรียนท่าอิฐโรงเรียนธรรมิตรเข้าไหม ไม่เข้าแล้วนะครับ นี่คือความหมายของกาตานามาคอส คำว่าคอสก็คือเป็นการชี้เฉพาะว่าเป็นที่อื่นไม่ได้ ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นนี่คือความแตกต่างของมัน เนาะนี่คือความแตกแตกต่างของมันฉะนั้นนะครับตรงนี้นักเรียนต้องทำความเข้าใจให้ดีว่ากาตานามาอามคือไม่เจาะจงเลยเป็นการพูดแบบกว้างๆ แต่เมื่อใดก็ตามเป็นกาตานามาคอสเป็นคำนามแบบเฉพาะเป็นคำนามแบบเจาะจงมันต้องมีชื่อที่เด่นชัดชื่อที่แน่ชัดต่อท้ายไปด้วย เพื่อที่จะแยกตัวมันออกจากสถานที่อื่นๆที่อยู่ในลักษณะเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นมัสยิด นะครับให้เราเติมว่ามัสยิดท่าอิฐ เพื่ออะไรอ่ะร้อยแปดจะได้ไม่เข้าสุเหร่าแดงก็จะได้ไม่เข้าอ่าสุเหร่าเขียวก็จะได้ไม่เข้าเพราะมันเป็นแค่มัสยิดท่าอิฐเท่านั้นเป็นอย่างนั้นเอง นะครับและส่วนสุดท้ายก็คือ kata ganti nama คือคำสรรพนามคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามนักเรียนดูนะครับ คำ ที่ ใช้ เรียก แทน คำ นามนี่เขาเรียกว่าคำ สรรพนามอืมคำที่ใช้เรียกแทนคำนามยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ขาอาอาใหม่ใหม่ เขา เขานี่ไม่ใช่เขางัวนะครับเขาคืออ่าบุรุษที่สามคนที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเรา ลอน นะ ลอน ใช่ไหม คุณ เธอ ฉัน เรา อืม เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า kata ganti nama หรือคำสรรพนามนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นการใช้สรรพนามเพื่อเรียกแทนคำนามหรือชื่อของสิ่งต่างๆเนาะให้มันง่ายขึ้นให้มันกระชับขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นนะครับงานของเราวันนี้นะครับครูอยากให้เราทำการเขียนนะครับให้ครูคำนามทั่วไปเอาภาษาไทยนะครับนะเอาภาษาไทยก่อนคำนามทั่วไปห้าคำคำนามเฉพาะหรือเจาะจงเนี่ยอีกห้าคำเขียนลงในสมุดต่อท้ายจากครั้งนี้ที่เราจดนะครับเนาะอย่างละห้าคำพอนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้านักเรียนคนใดที่มีข้อสงสัยนักเรียนสามารถเปิดย้อนดูเปิดย้อนดูได้นะครับมี YouTube นะครับหรือว่าใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ครูประจำวิชาโดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนของเราไว้เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์